ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Granny นะครับผมนะ จากที่เราเนี่ยไม่ได้เล่นกี่วันกี่สัปดาห์กี่เดือนก็ไม่รู้นะ ลืมละ โอเค ในวันนี้เราก็จะหลบหนีคุณยายทางประตูนะ โอ้ย เจ็บเหลือเกิน โอเคนะครับผม ในวันนี้เราก็ได้ทางด้านกุญแจไอ้ดอกธนูมาแล้วนะครับ อยู่ด้านบนไปนะคุณยาย อย่าลงมานะ โอเคนะครับผม มันช่างหอมฉุย ของดีพลาดไม่ได้นะครับผมนะ โอเคนะ คุณยาย มาเร็ว คุณยายจ๊ะ เรียบร้อย แล้วก็ โอเค เรียบร้อย เราก็เก็บมานะครับ โอเค เฮ้ย คุณยาย ไม่เอา โอเค โอ้โห คุณยายกระเด็นเลย โอเคนะ มีแตงโมแล้วก็เลข 2 แล้วก็มีแบตเตอรี่นะ โอเค ถือว่าเราเดี๋ยวค่อนข้างที่จะคุ้ม โคตรคุ้มเลย โอเค เดี๋ยวมาปลดตรงนี้ก่อนนะ เร็วสิ โอเค ถือว่าเสร็จไปแล้วนะครับ อันนึง ไอ้ติดอะไรวะเนี่ย เอาประตู โอเค มา สถานที่ต่อไป ไหนมาดูซิ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะ มันอาจจะแบบเป็นเกลือหรือไม่ก็ของดีก็ได้ไง ตรงเนี้ย ใครจะไปรู้ นี่ไง safe key เป็นกุญแจตู้เซฟนะครับผมนะ ถือว่าเป็นของดี มันเป็นของดีนะครับผม เราพลาดไม่ได้นะครับ ถ้าเราเนี่ยเจอกุญแจ safe key นะครับผมนะ ที่จริงเอาจริงๆนะ มันก็สำคัญทุกอันนั่นแหละนะ โอเค เสร็จไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเรียกให้คุณยายมาฝั่งนี้ก่อนนะ ป้องกัน ป้องกัน เอาใหม่ โอเค น่าจะมาแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะไปตัดประตูนะ ไม่ใช่นะ ไปตัดไอ้สายไฟที่มันอยู่ประตูนะ ชึบไป โอเค แล้วก็เอาแตงโมมา แบตเตอรี่ยังไม่เอา ยังไม่เอาดีกว่านะ เดี๋ยวขอไปเจือนไอ้แตงโมก่อน ของก็ดี เจือนไป โอเค เราได้ทางด้านของดี กุญแจแดงนะ โอเค เดี๋ยวก็จะรอให้อาม่าของเรามานะ โอเค เดี๋ยวก็เอาทางด้านแบตเตอรี่มานะ เดี๋ยวก็จะเอากุญแจแดงไว้ที่โต๊ะนะ โอเค เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ตรงนี้มีหนังสือนะ มา เรามาหาแม่คนสวยของเราดีกว่านะ โอเค เราจะทำให้นางสยบต่อเรานะ เรียบร้อยละ เดี๋ยวก็ไปหาของในห้องนี้ต่อนะ มันน่าจะมีแบบของสำคัญของดีอยู่นะ ตรงนี้ นี่ไง ของดี โอ้ยก่อน อุตส่าห์ชมว่าของดีปะโถนะ ที่ไหนได้มันเกลือนี่หว่า โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร คุณยาย มาทางนี้เร็วๆนะครับ โอเคนะ มา ถือว่าโค้ดเนี่ยก็เคลียร์ไปที่เรียบร้อยนะ โอเค โอ้ เจ็บมากเลย โอเค มา เราจะไปหาทางด้านสัตว์เลี้ยงของคุณยายนะ โอเค ไม่มีอะไรข้างหลังนะ ผมว่าเปิดกรงตรงนี้ก่อนนะ โอเค ถือว่าเคลียร์ ต่อไป เราจะมาจุ๊บๆกับนางดีกว่า มันเป็นผู้ชาย โอเค มันไปทางด้านซ้าย เอ้ย ทางด้านขวาดิ โอ้ย ไอ้บ้า ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอเค มา ก่อน อย่าไล่ฉันแบบนั้นสิก่อน โอเค นี่ไง นี่ไง ไม่มีใครทำได้ เอ้ย ไม่ใช่ ก็มีคนทำได้อยู่ จ๊ะเอ๋ อะชื้ย นี่ไง นี่ไง ปั่นประสาทนะ นี่ไง โอเคนะ โอ้โห โอ้ อุตส่าห์เสี่ยงตายปะโถ ได้ครีมมาเนี่ยนะ ไอ้บ้าเอ้ย อย่านะ โอเค มันจะหันกลับมาหรือเปล่า นี่ไง เฮ้ย อย่าไล่ฉันสิ แม่คนสวย เท่าจริงๆนางก็ ขี้เหร่อะ <laughs> โอเค เราพลาดตรงไหนหรือเปล่าวะ ไม่น่าพลาดแล้วเนอะได้ค้อนมาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าคุ้มโคตรดี มา เรามาดักเจือนคุณยายดีกว่าจากที่เราเนี่ยไม่ได้เล่นเกมแกรนนี่มานานนะก็แปลว่าเราเนี่ยไม่ได้เจือนคุณยายมานาน ในวันนี้แหละจะเป็นวันแรกของเราที่เราเนี่ยได้เจือนคุณยาย คุณยายหลับให้สบายนะ30 วิ นี่ไง มาไวจริงๆคุณยายเนี่ยถึงคุณยายจะแก่แล้วเนี่ยแต่คุณยายหูดีมากเลยนะรู้ตัวไหม โอเค ฝันดีนะคุณยาย30 นาที เอ้ยไม่ใช่นาทีดิ30 วิปะโถพูดอะไรเนี่ย โอเคเรียบร้อยเหลือแค่แผ่นล็อกคีย์นะครับผม มานะครับท่านผู้ชม เอ้าเจอผมซะงั้นอะไรวะ อี มันน่าหงุดหงิดมากเลยเนี่ย โอเค ชิวๆ ไปไกลๆโอเค ไหนดูซิ อันนั้นแน่ไม่ได้แอมหรอกว่าโธ่ โอเคเดี๋ยวก็จะรอให้นางเดินไปก่อนนะครับ โอเค ไปไกลๆ เร็วโอ้โหยังจะหยุดอีกเหรอ อี โอเคไม่น่าอยู่แล้วนะ ก็ชึบไปโอเค ไหนดูซิ โอเค รอดปลอดภัยนะ ดูเหมือนว่า นางจะยังไม่มานะ โอเค ถือว่ารอดปลอดภัย เดี๋ยวมาเอากุญแจเขียวนะกุญแจเขียวน่าจะโอ้นี่ไง มันอยู่ในนี้นะ ถือว่าเป็นของดี ของดีอีกอันนะ โอเคนะ ไหนดูซิไม่มีคุณยายเนาะ คุณยายน่าจะไม่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน โอเคนะคุณยายไม่ได้อยู่ตรงนี้นะดังนั้นก็ถือว่าปลอดภัยนะเอ้ยแต่ผมอยากลองทำบั๊กดูว่าบั๊กเนี่ยมันจะยังทำได้หรือเปล่านะโอเค ไหนดูซิ ตอนเนี้ยเราไม่มี ฟันเฟืองนะ ลองทำบั๊กก่อน ได้ไหม โอ้โหไม่น่าได้นะเนี่ยดูทรงละ โอเคไม่เป็นไรนะ ได้เวลาเปิดปฏิบัติการ ไล่ล่าฟันเฟืองเหลืองและแดงโอเคนะครับผมเราอยู่ในช่วงไล่ล่า ฟันเฟืองนะโอเค เรียบร้อยฟันเฟืองเหลือง เอ้ยฟันเฟืองแดงนะ <laughs> ไอ้บ้าเฮ้ยอะไรวะ ได้เป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ1อัน เดี๋ยวก็จะรอให้คุณยายเปิดมาโอเค นี่ไง นี่ไง skill การจุกระดับ god โอเค ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจ ไม่ใช่ ยังไม่เสร็จสิ้นเหลืออีกอันนึง ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ชืบโอเค ตอนนี้เราจะอยู่ในช่วง ทำบั๊กก่อน ลองทำดู ได้อีกไหม ไม่ได้ โอ้โห แปลว่าเราต้องอยู่ในช่วงปฏิบัติการที่2ก็คือการ ค้นคว้าละ อุ้ย หาไม่เจอสักที เฮ้ย หรือว่า อย่าบอกนะว่า หรือว่า โห แบบนี้ผมก็เครียดสิครับพี่ ปะโถหาตั้งนาน ในที่สุดฉันก็หาครบเรียบร้อยแล้ว มา ก็ไปด้านนอกกันเลย ไหนดูซิคุณยายไม่ดักเคาะหัวใช่ไหมเนี่ยผมก็กลัวเหมือนกันนะตรงเนี้ยเคยโดนละ โอเคแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเอากุญแจ padlock key เราขอรบกวนคุณยายหน่อย อยากให้คุณยายเนี่ยนอนหลับสัก30วินะ คุณยาย จะมาตอนไหนเนี่ย โอเค คุณยาย หลับฝันดีนะครับ ด้วยความเป็นห่วงรัก และ จะพูดอะไรต่อวะ <laughs> รักและเคารพ โอเค ไปต่อนะตรงนี้ อย่าเหลี่ยมนะ <laughs> โอเค padlock key นะถ้าไม่ใช่ padlock key นี่มันฮาเลยนะโอเค ถือว่าเรียบร้อยนะ เปิดไป และสุดท้าย กุญแจแดง ลาก่อนนะครับคุณยาย